สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปว่าเมื่อเราทำ quest ซี โอ ซี แล้วได้เหรียญมาเนี่ย เราจะเอาไปสุ่มในกาชาดี หรือว่าจะเอาไปขายตลาดกลางดีนะฮะ ข้อสรุปสำหรับผมก็คือควรจะขายตลาดกลางนะครับสำหรับใครที่คิดว่าดวงไม่ดีนะฮะ คลิปนี้นะครับก็เลยมาลองสุ่มกาชาให้ดูกันนะครับ ว่าถ้าเกิดเปิดเซิร์ฟวันแรกๆแล้วเนี่ยเราเอาเหรียญไปสุ่มกาชาเนี่ยโอกาสที่จะได้การ์ดที่เราต้องการเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยผมจะยกตัวอย่างเป็นสมมติฐานนะครับ ว่าผมเล่นตัวอาชีพ Archer สาย เอ ดี แอล แล้วกันนะฮะ ก็จะหาการ์ดจำนวน สี่ ใบนะครับ ก็คือการ์ดฮอนนะครับ เป็นการ์ดด้วงใบนี้นะฮะที่ใส่ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็จะบวก Attack Speed เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ อีกใบหนึ่งครับก็คือการ์ด Skeleton Worker นะครับ เป็นการ์ดที่ใส่ในอาวุธเช่นกันนะฮะ ที่บวก Critical หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะฮะ ส่วนใบที่สามนะครับก็คือการ์ด Smoky นะครับ อ่า เป็นการ์ด Smoky หรือการ์ด Raccoon นะฮะ ก็จะบวก Attack Speed อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ เป็นการ์ดที่ใส่ในส่วนของเครื่องประดับนะฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นการ์ด Metaller นะครับ หรือการ์ดตั๊กแตนทองนะฮะ เป็นการ์ดที่ใส่ในส่วนของอาวุธนะครับ ก็จะบวก Attack หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ อ่ะโอเคครับ ถ้าเราสมมุตินะครับว่าเราต้องการการ์ดจำนวน สี่ ใบนะครับ เราจะเอาไปสุ่มกาชาเนี่ยโอกาสได้มันจะมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบต้นทุนให้ดูด้วยนะครับ ก็เราลองมาดูนะครับว่าการ์ดสีขาวเนี่ยในกาชาเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ใบนะครับ ซึ่งผมลองนับมาแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด หกสิบ ใบนะครับ แต่เราต้องการเพียง สี่ ใบนี้เท่านั้นนะฮะ ดังนั้นนะครับโอกาสก็คือ สี่ ใน หกสิบ นั่นเองนะฮะ คิดเป็น หกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งโอกาสเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเลยนะฮะสำหรับอัตราการ drop แค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ผมก็เลยเตรียมเหรียญแมวมานะครับจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบหก อันนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ เพราะว่าจะหมุน สิบ ใบจำนวน สาม ครั้งนะครับ ก็ใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ นะฮะ อันนี้เป็นผลจากการสุ่มครั้งแรกนะครับ มาดูกันฮะ หอยทากนะครับ ซอมบี้นะฮะ หมูตัวเล็กนะครับ ตั๊กแตนนะฮะ อ่า ได้การ์ดฮอนแล้วครับ ได้มาแล้วหนึ่งใบนะฮะ การ์ดกระดูกนะครับ การ์ดคนแคะนะครับ การ์ดโพโพลิงนะฮะ โอ้ การ์ด Pirate Scale นะครับ แล้วก็การ์ดกระรอกนะฮะ ก็ได้มาหนึ่งใบแล้วนะครับสำหรับการสุ่มครั้งแรกนะครับ โอ้โห ถือว่าดวงดีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ อันนี้ ได้มาแล้วครับหนึ่งใบนะฮะสำหรับการ์ดฮอนนะครับ มาลองสุ่มสิบใบอีกหนึ่งทีกันครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ลองมาดูซิว่าจะได้การ์ดส่วนที่เหลือหรือเปล่านะฮะ ปุป้านะครับ มาตินนะฮะ การ์ดกระดูกนะครับ มูก้านะครับ คอนดอร์ครับ โอ้แมงสาบนะฮะ ค้างคาวแดงครับ บิโกบิโกเอกนะฮะ มาตินอีกแล้วฮะ โคโพลิงนะครับ โอ้โห ได้การ์ดมาตินซ้ำนะฮะ แล้วก็ไม่ได้การ์ดที่ต้องการอะไรครับในรอบนี้นะฮะ มาครับ ครั้งที่สามนะฮะ มาลองดูกันนะครับ สิบใบนะฮะ จัดมาครับ คอนดอร์นะครับ มิสนะฮะ ชอนชอนนะครับ อ่า สโมกกี้นะฮะ มาอีกหนึ่งใบแล้วนะครับ แมงสาบนะฮะ สปอร์ครับ อ่า การ์ดกระดูกอีกแล้วนะฮะ โอ้โห กระดูกมาสองใบเลยครับ อากอสนะฮะ แล้วก็การ์ดกระดูกอีกหนึ่งใบนะฮะ คือถ้าเล่นสาย skill เนี่ยได้การ์ดกระดูกมาเนี่ย โอ้โห ดวงดีเลยนะครับ สองใบเลยนะ แต่ว่าอันนี้เล่นเป็น archer สาย เอ ดี แอล นะฮะ ถือว่าได้มาทั้งหมด สอง ใบจากทั้งหมดที่ต้องการ สี่ ใบนะฮะ ก็ได้ไม่ครบนะฮะ ทีนี้มาดูต้นทุนกันนะครับ อันนี้เป็นราคาตามเซิร์ฟไต้หวันนะฮะ ราคาอาจจะไม่ได้อ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์ SEA ได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ SEA ผมว่าเหรียญแมวอันนี้อาจจะแพงกว่านี้นะฮะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดผมคิดทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบ ชิ้นที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้ จำนวน สาม ครั้งนะฮะ ก็จะเป็นต้นทุนทั้งหมด สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ คริสตัลนั่นเองนะฮะ และทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ การ์ดที่เราได้มาเนี่ยได้การ์ดมาสองใบก็คือการ์ดฮอนกับการ์ดสโมกี้นะฮะ เราลองมาดูราคากันนะครับ ว่าถ้าเราไปซื้อเองจากตลาดกลางเนี่ยมันจะถูกกว่าหรือเปล่านะฮะ ใบแรกนะครับมาดูการ์ดฮอนนะฮะ โอ้โห ไม่มีขายในตลาดด้วยนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน คริสตัลนะฮะ อ่า อันนี้เป็นใบแรกนะครับ มาดูสโมกี้อีกหนึ่งใบนะครับ สโมกี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน คริสตัลนะฮะ รวมเป็นทั้งหมด สามแสนหกหมื่น คริสตัลเป๊ะๆเลยนะครับ ถือว่าการเอาตังมาซื้อการ์ดเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะฮะ แถมว่าได้ชัวร์ๆด้วยนะครับ ไม่ต้องเสี่ยงด้วยนะฮะ แต่ถ้าเราเอาเหรียญแมวเนี่ยไปสุ่มกาชาเนี่ย เราต้องเสี่ยงด้วยว่ามันจะได้การ์ดที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเกิดมันสุ่มได้แบบเรากดหนึ่งครั้งแล้วได้การ์ดที่ต้องการเลยเนี่ย โอ้โห มันก็คุ้มอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างที่อาจจะไม่ได้แบบ present ได้ทั้งหมดนะครับ ว่าคุณผู้ชมไปสุ่มแล้วเนี่ยมันจะได้แบบนี้หรือว่าจะไม่ได้แบบนั้นนะฮะ มันก็เป็นกรณีตัวอย่างที่ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ แค่ทำมาให้ดูนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราลองไปสุ่มสักจำนวน สามสิบ ใบเนี่ย เราจะได้การ์ดที่เราต้องการมากน้อยแค่ไหนนะฮะ ดูอย่างอันนี้ก็ได้การ์ดซอมบี้มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าได้ใช้อยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ เราเอาไปย่อยนะฮะ ก็ได้เหรียญแมวกลับมาเยอะนิดนึงนะฮะ เราลองไปสุ่มการ์ดสีฟ้ากันนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้การ์ดวาดอนนะฮะหนึ่งใบนะครับ การ์ดวูฟนะครับ บวก เอส พี ดี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การ์ดโกเลมนะครับ อีกสักใบหนึ่งนะครับ เป็นการ์ด มาดุกแล้วกันนะครับ เป็นการ์ดมาดุกที่ใส่ในส่วนของ Headgear นะฮะ ที่บวก Final Damage อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ สมมุติว่าเราต้องการสี่ใบนี้นะครับ มาดูกันนะฮะ ถ้าเราลองหมุนทีละใบบ้างนะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ คือหมุนสิบใบไม่ไหวนะฮะ มีเหรียญไม่พอนะครับ มาดูใบแรกกันนะฮะใบแรกเป็นพาซาน่านะฮะ เป็นการ์ดที่ลดพลังโจมตีจากธาตุธรรมดานะครับ ธาตุ Shadow แล้วก็ธาตุลมนะฮะ อีกใบหนึ่งนะครับ มาดูกันนะฮะ เป็นการ์ดโฮลองนะฮะ โฮลองบวก Sleep Resistance นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ป้องกันอาการหลับนะฮะ แล้วก็ใบที่สามนะครับ มาดูกันอีกทีนะฮะ ว่าได้อะไรเอ่ยเป็นการ์ดมัมมี่นะฮะ บวก Final Magic Pen นะครับ ก็คือเจาะเกาะเวทนะครับ อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหมาะกับสายวิสานะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นสาย เป็น Archer นะฮะ คงจะไม่เหมาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองย่อยทิ้งแล้วก็ไปสุ่มต่อนะฮะ เป็นการ์ดสีฟ้าต่อนะฮะ ดูซิว่าจะได้สี่ใบที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะเป็นอาครูสนะฮะ เป็นการ์ดลูกน้องมายานะฮะ เพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำนะฮะ ก็ยังไม่ใช่ที่ต้องการอยู่เหมือนกันนะฮะ ย่อยทิ้งไปแล้วก็มาสุ่มอีกทีนะฮะ ข้อดีของการสุ่มกาชานี่ก็คือมันย่อยทิ้งแล้วมันจะได้เหรียญแมวกลับมาแล้วก็มาสุ่มใหม่ๆได้นะฮะ แต่ก็พอมาสุ่มใหม่ก็ขึ้นอยู่กับดวงอีกครับว่ามันจะได้การ์ดที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะ ได้เป็นม้าน้ำนะครับ เป็นการ์ดที่ลด damage จากธาตุไฟนะฮะ แล้วก็ธาตุต่างๆนะฮะ ก็ยังไม่ใช่ที่ต้องการอีกนะฮะมาลองกันครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะ ไม่ได้สี่ใบที่ต้องการเลยนะฮะ โอ้โห ถือว่าสุ่มยากมากๆเลยนะครับ เป็นการ์ดเดนิโลนะฮะ บวกเจาะเกาะใช่ไหมครับ อ่า ใช่ครับ เป็นบวกเจาะเกาะขั้นสุดท้ายนะ อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าได้การ์ดที่ดีเหมือนกันนะฮะ สำหรับเดนิโลนะฮะ โอเคครับ นี่ก็เป็นคลิปสำหรับการสุ่มกาชานะครับ ว่าถ้าเปิดเซิร์ฟไปแรกๆแล้วเนี่ย เราจะเอาเหรียญแมวจากการทำ quest ซี โอ ซี เนี่ยไปสุ่มดี หรือว่าไปขายตลาดกลางดีนะ ผมก็คิดว่าการสุ่มครั้งนี้ก็น่าจะ confirm นะครับ ว่าเอาไปขายตลาดกลางแล้วก็เอาคริสตัลไปซื้อการ์ดน่าจะคุ้มกว่านะฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ